หลังจากที่ซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยาได้ไปเดินพรมแดงเมืองคานประเทศฝรั่งเศส ครั้งนี้เจอเรื่องตื่นเต้นมากมายกว่าทุกครั้งฮะเพราะเพื่อนสนิทของชมพู่อย่างคุณพลอยชวพรเนี่ย ก็ได้บินไปงานครั้งนี้ด้วยและเป็นผู้ดูแลชมพู่ตลอดงานและปรากฏว่าได้มีเหตุเกิดขึ้นซึ่งสาวพลอยชวพรเนี่ยได้อัดคลิปลงสตอรี่ IG ส่วนตัวด้วยในคลิปเนี่ยปรากฏภาพชมพู่ฮะและพลอยเนี่ย กำลังอยู่ภายในห้องพักส่วนตัว ปรากฏว่าจู่ๆฮะมีเสียง Alarm ซึ่งเป็นเสียงเตือนเนี่ยเกิดขึ้นและหมายถึงต้องรีบออกจากห้องพักเป็นการด่วน ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าแม่ชมเนี่ย ยังใส่ชุดคลุมสีขาวได้รีบเก็บของและวิ่งจ้ำทันทีคุณผู้ชมโดยต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเนี่ย ก็มีบรรดาเพื่อนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจ และท้ายคลิปเนี่ยพร้อมพูดว่า เราเป็นผู้ประสบภัยแม้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสองสาวแต่เป็นวินาทีที่น่าตกใจจริงๆฮะคุณผู้ชม โดยภาพเนี่ยเราแคปมาเป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมดูปรากฏว่าแม่ชมเนี่ยโอ้โหยังอยู่ในชุดคลุมอยู่เลยฮะและงานนี้เนี่ยก็มีพวกกาดพวกฝรั่งเนี่ยที่เขาคอยดูแลเนี่ยเขาก็ประกบติดไม่ห่างนะคุณผู้ชมเรียกว่างานนี้เนี่ย วิ่งไว้ก่อนฮะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่ความปลอดภัยเนี่ยต้องมาที่หนึ่งฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะต้องบอกว่าต่างประเทศเนี่ยเสียงเตือนเกิดขึ้นเนี่ยต้องไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอนครับผม